สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ วันนี้ยายมีเคล็ดลับดีๆมาบอกทุกคนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนค่ะ ต้นฤาษีของเราจะโดนฝนเกือบทุกวันค่ะ และนั่นเอง ฝนคือตัวที่นำเชื้อรามาสู่ฤาษีผสมของเราทำให้ต้นเน่าเป็นเชื้อราตาย มาดูกันว่ายายจะทำยังไง นี่เลยค่ะ ยายใช้เป็นปูนแดงค่ะ ปูนที่ใช้กินหมากนั่นเอง ยายซื้อมาถุงละ5 บาท ยายนำมาแบ่งเป็น3ส่วนค่ะ เพราะว่าต้นฤาษีของยายนั้นมีจำนวนเยอะ ยายนำปูนแดงมาละลายในน้ำให้เข้ากันเลยค่ะ และยายจะใช้เป็นบัวรดน้ำค่ะ ยายนำน้ำที่ผสมปูนแดงได้แล้วนำมาใส่บัวรดน้ำรดแล้วนำมารดต้นไม้ต้นฤาษีของเราค่ะ รดไปเลยค่ะ รดทั้งใบทั้งโคน รดให้ชุ่มไปเลย สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ สรรพคุณของปูนแดงจะใช้ยับยั้งแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียที่ทำให้ต้นไม้เป็นเชื้อรานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ต้นฤาษีของยายจะสวยตลอดทั้งปีไม่เน่าตายไม่เป็นเชื้อราเลยค่ะ มาลองทำตามยายดูนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาด เคล็ดลับดีๆในการดูแลรักษาฤาษีผสมให้สวยงามตลอดทั้งปี สวัสดีค่ะ